ได้นอนดูซีรีส์ด้วยกันบ้าง ได้ออกไปทานข้าวด้วยกัน ลูกนั่งทานข้าวอยู่แล้วก็จะ หอมแก้ม น้องแพทก่อนที่จะออกมา ตอนแรกน่ะน้องแพทอะกลัวในเรื่องนี้ คือเดี๋ยวนี้ลูกเขินเป็นละ
อา
ลิก้าก็เริ่มแบบว่า <laughs> มองแล้วก็ลูกฟินลูกฟิน ฟินเลย ตอนนี้ จัดการตารางชีวิตได้ละนะครับ น้องๆก็เริ่มโตกันแล้ว แล้วก็เรื่องระบบในการดูแลเลี้ยงลูกๆเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ก็คือน้องแพทอะครับเขาก็ชัดเจนมากขึ้น เราแต่ละคนก็เริ่มมีเวลา ในการ ออกไปทำชีวิตหรือทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นแล้วฮะก็ได้นอนดูซีรีส์ด้วยกันบ้าง
อา
ได้ออกไปทานข้าวด้วยกัน จริงๆคุยกันมาตั้งแต่ตอนที่จะ มีลูกแล้วแหละ ว่ายังไงความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังไงก็ต้องให้เป็นอันดับหนึ่งก่อน เพราะว่า ถ้า ความรักความผูกพันของคุณพ่อคุณแม่มันโอเคอ่ะเราเชื่อว่าก็จะส่งถึงลูก เมื่อเช้าก่อนที่จะออกมาทำงานเนี่ยครับ ก็จะ ลูกนั่งทานข้าวอยู่แล้วก็จะ หอมแก้ม น้องแพทก่อนที่จะออกมา แล้วเราก็พยายามทำต่อหน้าเขาตอนต่อหน้าลูกอะครับ คือเดี๋ยวนี้ลูกเขินเป็นละ
อา
ลิก้าก็เริ่มแบบว่า <laughs> มองแล้วก็ม้วนละเราคิดว่าการทำอะไรแบบนี้มันน่าจะซึมซับไปถึงเขาที่วันที่เขาโตขึ้นการที่ให้ความรักกันทั้งในครอบครัวแล้วก็ให้กับเพื่อนๆมนุษย์ด้วยกันน่ะเขาน่าจะได้รับเรื่องนี้ไปนะครับ
แสดงว่าหมดห่วงเรื่องแบบห่วงคุณแม่เพราะลูกลูกบ้านๆเขาจะมีห่วงคุณแม่ไหม
ใช่ตอนแรกน่ะน้องแพทอะกลัวในเรื่องนี้หอบกันเนี่ยต่อหน้าลูกอะ ลูกเขาจะมาดึงมาแย่งหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆตอนวันนี้ทุกวันนี้ออโรราเนี่ยลูกสาวอะครับ
เออ ค่ะ
ติดผมมาก AI ก็จะร้องมาให้อุ้มอย่างเดียว แล้วก็ลองแบบลองกอดดูบ้างพอกอดน้องแพทต่อหน้าลูกปรากฏว่าเนี่ยอย่างที่บอกเขาก็จะเขินแล้วก็ยิ้มแล้วก็แบบเต้นเชียร์ ก็ถือว่าโอเค เป็นอากาศที่ดี
กลายว่าลูกฟิน
ลูกฟินลูกฟิน <laughs> ฟินเลยแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้เลยเดี๋ยวดูถ้าแบบว่าหน้าเขาฟินแบบไหนเดี๋ยวดูลองติดตามในโซเชียลแล้วกัน
เพิ่มไหม
ยัง ไม่ได้คิดในเรื่องนี้เลยครับไม่ได้ปฏิเสธมัน 100% อะเพราะว่าคู่ต่อไปก็เลยยังไม่กล้าที่จะบอกว่าเราจะมีหรือไม่มีอย่างเงี้ยครับขอดูสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆดีกว่า